ปัญหาของตัวช่วยยิง พับจี นะครับที่พบกันบ่อยๆก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยแล้วเราใส่เคสไปด้วยเนี่ยบางทีมันใส่ไม่ได้นะครับผมหรือว่าไม่สามารถกดติดได้นะครับมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวช่วยยิงตัวนี้นะครับจะสามารถใส่กับมือถือที่ค่อนข้างหนาแล้วก็มีเคสค่อนข้างหนาแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาชมกันเลย สวัสดีนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับเป็นตัวช่วยยิง พับจี ฟรีไฟ บนมือถือนะครับรุ่นล่าสุดของทางร้านเลยนะครับก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ทางร้านเลือกมาแล้วนะครับมันมีข้อดีหลายอย่างนะครับผม เช่นอะไรบ้างนะครับข้อดีที่ผมคัดๆมาเน้นๆเลยเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับต้องบอกเลยว่าหน้าตาวัสดุเนี่ยดูดีเลยนะครับผมเป็นสีแบบดำเงานะครับดูแบบไม่กองแกงนะครับข้อสองนะครับตัวนี้จะสามารถกดได้ถึงสี่ปุ่มนะครับซ้ายสองขวาสองนะครับเป็นตัวช่วยตัวช่วยยิงสี่ปุ่มนั่นเองนะครับ นี่จะก็คือเวลากดเนี่ยมันจะอยู่คนละฝั่งแบบนี้นะครับผมสังเกตว่าด้านบนเนี่ยมันก็จะมี ปุ่มกดสีเงินนะครับสีเทาๆเนี่ยสองปุ่มก็คือสองแง่งนี้นะครับปุ่มสัมผัสมันเวลาวางคู่กันก็คือซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมในชุดมีสองอันแบบนี้แล้วข้อสามนะครับก็คือที่มันมองว่ามันดีมากเลยเนี่ยก็คือตัวนี้ครับ ระบบหนีบล็อกกับมือถือเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเหมือนไม้หนีบนะครับแล้วมันดียังไงตรงที่ว่ามันสามารถอ้าได้กว้างมากนะครับทำให้เราสามารถใช้มือถือจอใหญ่แล้วก็สามารถใส่เคสเล่นไปด้วยได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเคสที่ใหญ่มากๆอย่างพวก ยู เอ จี เนี่ยไม่สามารถใส่ได้จริงๆนะครับต้องเป็นเคสแบบปกตินะครับผมอ้อลืมไปอย่างนึงนะครับแจ้งหนึ่งว่าตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยยิงธรรมดานะครับไม่ใช่ปุ่มไฟฟ้าและไม่ใช่จอไฟฟ้านะครับไม่มีไฟฟ้าไม่ไม่มีแบตเตอรี่ไม่ต้องชาร์จแบตนะครับไม่สามารถรัวค้างได้นะครับก็คือกดได้ตามปกตินะครับผมปืนไหนรัวได้ก็รัวได้ปืนไหนต้องกดรัวเองก็ต้องกดเองตามนั้นเหมือนในเกมเลยนะครับผมเป็นตัวช่วยยิงธรรมดานั่นเองนะครับทีนี้มาดูมือถือที่ผมใช้มาสาธิตวันนี้นะครับเป็น รุ่นนะครับผมเป็นมี สิบเอ็ด ที Pro นะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับมีความหนาค่อนข้างเยอะเหมือนกันทีนี้ผมจะมาลองกับเคสนี้นะครับเป็นเคสรังผึ้งอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีอยู่แล้วนะครับเคสรังผึ้งเนี่ยมีความหนาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะมาลองใส่กับตัวมี สิบเอ็ด ที Pro นะครับผมแล้วมาลองใช้ตัวช่วยยิงตัวนี้นะครับว่าจะใส่เล่นได้หรือเปล่านะครับให้ดูความกว้างของมือถือนะครับนี่เป็นเซนเลยนะครับกว้างมาก อ่าก็คือใช้แบบนี้นะครับระบบไม่หนีบ ดูแล้วก็น่าจะเอาอยู่อยู่นะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวลองกดให้ดูก่อนนี่นะครับผมอันนี้ผมปุ่มแรกทางด้านซ้ายเนี่ยผมตั้งเป็นเอี้ยวซ้ายไว้นะครับปุ่มสองผมตั้งเป็นขึ้นสโคป อ่ะยังไม่ตรงดีครับต้องเหยียบนิดนึง แล้วก็ด้านขวานะครับ ตั้งเป็นเอี้ยวขวาแล้วก็อีกปุ่มหลังนะครับผมตั้งเป็นยิง น่าติดได้ดีมากนะครับผมไม่มีดีเลย์เลย นี่ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับระบบไม่หนีบ ทีนี้เดี๋ยวผมลองกับตัวนี้ให้ดูนะครับ เป็น Mi สิบ T Pro นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่า เหมือนจะหนากว่าตัว สิบเอ็ด T Pro อีกนะครับ อ่า ผมใส่เคสรังผึ้งให้ดูเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยดูแล้วหนากว่าตัว สิบเอ็ด T Pro อีก ทดสอบดูนะครับว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ กับตัว Mi สิบ T Pro นะครับผม สังเกตให้ดูนะครับว่าตัว Mi สิบ T Pro เนี่ยกล้องหลังอ่ะมันจะนูนกว่านะครับ ถ้าติดอย่างเงี้ย ก็อาจจะไปโดนกล้องหลังได้นะครับ ก็อาจจะต้อง เยื้องๆมาทางนี้นิดนึงนะครับ เยื้องมาทางขวานิดนึง กรณีที่เป็นเคสรังผึ้งนะครับ เคสรังผึ้งมันจะค่อนข้างนูนตรงนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือต้องกลับหัวเล่นเอานะครับ กลับหัวฝั่งนี้ให้มันเรียบแทนนะครับ อันนี้เป็นแอป test touch screen นะครับ ว่าเรากดติดหรือเปล่านะครับ ให้ดู อ่า ติดนะครับผม Mi สิบ T Pro ใส่เคสรังผึ้งก็ติดเหมือนกัน นี่นะครับ กดให้ดูเลย เห็นเห็นเลยว่ามันติด ด้านขวาก็ติดนะครับผม สรุปมี สิบ T Pro มี สิบเอ็ด T Pro ใช้งานได้หมดนะครับ มือถือที่มีจอใหญ่แล้วก็ใส่เคสหนานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สินค้าพร้อมส่งเลยนะครับ สนใจยังไงก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผมทางแชททางไลน์ที่โชว์นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ